ตะกี้ว่าหกนะเจ็ดแปดแปดคนนี่ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดคน
หนึ่ง ครบไหมคะ
ครบค่ะ
ครบน้องขึ้นมานั่งข้างหน้าเลยค่ะขยับมานั่งข้างหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ยินนะคะเดี๋ยวพี่จะมีอาหารเสริมให้ชิมก่อนนะคะฐานเรามีอาหารเสริมให้ชิมด้วยชิมก่อนบรรยายเดี๋ยวพี่จะแจกเอกสารนะคะดูแนะนำตัว สวัสดีค่ะชื่อแอมนะคะเพอจินดาการทองศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจอนนะคะ จากเชียงใหม่เจ้า
ท่านไดมอนด์ของเรานะคะเราได้เรือนหลายแสนนะคะ <laughs> นี่ เป็นเอกสารชุดนี้นะคะถ้าใครอยากเอากลับไปบ้านไปศึกษาเพิ่มเติมเอาไปได้เลยถ้าใครไม่เอาก็ขออนุญาตขอคืนด้วยนะคะ เดี๋ยวทาน อร่อยใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นน้ำผลไม้เข้มข้นนะคะ61ชนิด นะคะมีส่วนผสมของบลูเบอร์รี่นะคะราสเบอร์รี่สีดำสตรอเบอรี่พวกเบอร์รี่ต่างๆมันจะเปรี้ยวๆหน่อยอร่อยแล้วก็ที่หอมๆนี่คือแอปเปิลเขียว
ตาเป่งเลย
ตัวนี้เป็นจะมีแอปเปิลเขียวด้วยนะคะ แอปเปิลเขียวตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวจากสวิตเซอร์แลนด์ เหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่อาจจะมีรอยเหี่ยวย่นผิวไม่ใสตัวนี้ช่วยได้นะคะ โอเคน้าจอนไปไหนนะคะเนี่ย คือตัวนี้นะคะเขาจะรักษาโรคเสื่อมที่เกิดจากเซลล์เสื่อม คนเรานะคะมนุษย์จะมีการเจ็บป่วยอยู่2ประเภทก็คือ1เจ็บป่วยจากการที่ร่างกายเรามีเซลล์เสื่อมเบาหวานความดันไขมันปวดหลังเกาต์ตับไตริดสีดวงทวารมะเร็งทั้งนั้นเลยเซลล์เสื่อมพอเซลล์เสื่อมร่างกายเราก็เจ็บป่วยบางคนเด็กๆไม่ค่อยเป็นอะไรค่ะเพราะเขาเซลล์เขายังเลือดเขายังดีอยู่แต่พอเราอายุมากขึ้นปัญหาเซลล์เสื่อมก็เริ่มตามมานะคะแล้วโรคอีกอย่างหนึ่งคือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นท้องเสียเชื้อ ตกติดเชื้อใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้โควิดอย่างเงี้ยค่ะโรคติดเชื้อนะคะอันนี้เขาไม่ได้ดูแลโรคเซลล์เสื่อมนะคะเดี๋ยวเราจะดูกันว่านะคะร่างกายของเรานะคะอันนี้ประกอบไปด้วยน้ำก็คือเลือดของเรา เราไปทานผักผลไม้ที่อาจจะมีเคมีปนเปื้อนปนมานะคะบางคนกินก็ไม่รู้ตัวค่ะกินหมูกระทะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกเคมีพวกสารบอแรกต่างๆที่ร่างกายเรารับไป เข้าไปทำให้เลือดเราเป็นไงคะเลือดดำเลือดเสีย พอเลือดเสียปุ๊บปัญหาต่างๆตามมาแล้วเบาหวานความดันปวดหลังอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดนะคะคนหน่อยค่ะนะจอน คนก่อนเลือดดำและพอเราทานน้ำผลไม้เข้มข้นสกัด60ชนิดนี้เข้าไปจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เขาจะช่วยนะคะ ทานน้ำตาม ดูนะคะดูนะคะ อับดุลเอยอับดุลเอยดูนะคะ
นี่เราจะมาล้างเลือดให้เราสะอาดนะคะ
ทานเข้าไปสักไม่ต้องใส่หมด นิดนึง โอเค ปุ๊บทานเข้าไปปุ๊บ นี่ค่ะ เขาจะช่วยล้างหลอดเลือดของเราให้สะอาดขึ้นเมื่อเลือดเราสะอาดร่างกายเราเลือดดีอะค่ะทุกอย่างมันก็จะดีเพราะร่างกายเราประกอบไปด้วย เลือดทั้งนั้นเลยระบบเลือดเต็มไปหมดเลยนี่เห็นไหมคะ เคลียร์แล้วร่างกายสะอาดแล้วใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่างคุณป้าเป็นโรคอะไรประจำตัวมีโรคประจำตัวไหมคะ เบาหวานความดันไขมันมีไหม โรคประจำตัว ไม่มีสุขภาพดีมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะสักพักหนึ่งทุกคนจะมีอาการถ้าใครกินแล้วมีอาการร้อนวูบวาบแสดงว่าเลือดคุณยังปกติอยู่แล้วเขากำลังขับสารพิษที่เราตกค้างในร่างกายออกแต่ถ้าใครกินแล้วนิ่งไม่มีอาการมีปัญหาแล้วเลือดอาจจะหนืดหรือเปล่านะคะต้องเช็คตรงนี้ คอยดูนะคะ
เราต้องกินซ้ำนะคะเพราะว่าถ้าเลือดเราหนืด
ไม่ต้องตกใจนะคะกินแล้ว ใช
กินซ้ำให้มันออกอาการ
่
คนที่ไม่ออกอาการคิดว่าโอ้ยเราไม่มีโรคอะไรแล้วไม่ใช่นะคะ
คันแล้ว ตอนนี้เหรอคะ สีฟ้า อันนี้เหมือนกันค่ะเหมือนกับสีฟ้าเลยแต่เขาจะเพิ่มตัวสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวรสชาติจะออกแอปเปิลแอปเปิลหอมๆก็คือเหมือนตัวยูมิโกเลยเนี่ยเหมือนกันอาการก็จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
กินเข้าไปนะคะปกติพี่ทานอยู่แล้วใช่ไหมคะตัวยูมิโก อ๋อ
ในเมื่อเลือดเราสะอาดแล้วนะคะโรคชุดทั้งหลายเบาหวานความดันไขมันอย่างเงี้ยโรคชุดนิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความดัน
สามารถ
ได้
อ๋อได้ค่ะ เป็นชาภูมิแพ้นี่ได้
ท่านไดมอนด์ของเราเป็นภูมิแพ้อยู่เลยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเป็นยังไงคะ
เพราะว่าอันนี้เป็นภูมิแพ้นะคะ
ภูมิแพ้
โดนแมลงอะไรต่อยนะคะ ก็จะเป็นผื่นขึ้นเต็มตัว เวลาเราไปสวนใช่ไหมคะ ก็จะมีผึ้งมีแตนมีต่อมีอะไรมาต่อยเราอย่างเงี้ย จะต้องเป็นผื่นขึ้นเต็มตัวเลย เราต้องไปโรงพยาบาลตลอดนะคะ พอดีมาเจอตัวยูมิโกนะคะ ถ้ามันต่อยปุ๊บอย่างเงี้ย เราเอาตัวนี้ล้างสารพิษเลย ไม่เป็นผื่นเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะควรกินล้างเลือดเลยอย่างยิ่ง
อันนี้ช่วยได้นะคะ โดนตะขาบ โดนงู โดนอะไรนะคะ เอาตัวนี้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปหาหมอนะคะ ขับสารพิษตัวนี้
ขับพิษออกจากร่างกายก่อนเลย
ค่ะ
นะคะ พวกที่แบบว่าเป็นคนแพ้ง่ายอะค่ะมันต้องล้างเลือดเราประมาณนึงก่อน
ตัวนี้
น้องคันแล้วใช่ไหมคะ
ในเมื่อเลือดเราสะอาดแล้วอย่างเงี้ย
เกาๆหนาวหนาวเหรอคะอ๋อยังไม่มีอาการเนาะวัวว่า
ค่ะ
ก็คือ ตัวหนูเองนะคะก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ ที่ไม่เชื่อหรอกผลิตภัณฑ์อะไรมันจะดีขนาดนั้นมันเวอร์ไปหรือเปล่าแต่ว่าตัวเองค่ะได้ลองกับพ่อตัวเองพ่อหนูนะคะเป็นโรคกระดูกทับเส้น บริเวณช่วงคอไปถึงกลางหลัง3 เดือนค่ะเดินไม่ได้เลยนอนเป็นผักเลยทำงานทำสวนอะไรก็ไม่ได้หงุดหงิดงุนง่านไปหาหมอหมอคลินิกหมอโรงพยาบาลใหม่ที่ว่าดีว่าเก่งไปหมดเลยค่ะสวัสดีค่ะแต่ว่าไม่หายหมอบอกว่าทางเดียวที่พ่อจะหายต้องผ่าตัดเท่านั้น เด็กรุ่นใหม่ค่ะไม่เชื่ออะไรเลยแต่มีคนแนะนำให้ลองตัวนี้เอาไปให้พ่อกินเราก็หมดหนทางแล้วเนาะคือพ่อเราจะผ่าตัดแล้วเราก็ไม่อยากผ่าตัดเพราะเขาแก่แล้วก็เลยตัวนี้ไม่ให้เขากินกินวันแรกไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าเป็นหนักมากอัดไปเลยพ่อ2ซองเขาให้กิน2ซองเช้า2เย็น2วันแรกเริ่มรู้สึกแหละร้อนคอแต่ช่วงล่างไม่รู้สึกนะ กินไป3วันนะคะมันไล่เรื่อยๆร้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันที่3มันไล่ลงถึงปลายเท้าพ่อลุกเดินได้เลยวันนั้น ตกใจมากคือแบบไม่รู้มันจะหายได้ยังไงนะคะแต่เราก็ไปศึกษาผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมว่าเอามันทำจากอะไรมันช่วยเรื่องอะไรอ๋อมันช่วยเรื่องล้างหลอดเลือดได้ค่ะมือชานิ้วล็อก ได้หมดเลยค่ะทานไป
ของเรามีสามรสชาติด้วยกัน
อะไรนะคะ
อย่างตัวนี้
ถ้าที่ครั้งแรกแล้วคันทั้งตัวเลย
ฮะ
ลุงป้าเคยกินมาก่อน
เคยกินแล้วเป็นไงคะ
เรา
ดีใช่ไหม
เป็นเบาหวานแล้วก็เคยจะเป็นเบาหวานความดัน
ซีรีส์วาน ก็เหมือนยูมิโกเหมือนกัน
ไขมัน
ตัว
ไขมันในเลือด
แล้วไปตรวจเลือดมาปุ๊บกินแล้วดีขึ้น
หวาน ความดัน
กินอยู่ประจำใช่ค่ะ
เราจะทานสลับไปสลับมาก็ได้นะคะ
โอ้ดีมากเลยค่ะพยายามทานต่อเนื่องเขาจะช่วยได้เป็นเบาหวานความดันอย่างเงี้ยทานปุ๊บแล้วไปตรวจเลือดรับรองว่ามันลดลงแน่นอน
ตัวที่กี่เมื่อกี้นี่คือตัวนี้ไหมคะเจ้า
ตัวไม่ใช่ตัวนี้
แอปเปิลเนี่ย
ช้ำเป็นจ้ำจ้ำจ้ำ
ตอนนี้เขากินแล้วก็
หายหมดแล้ว โอเคดีมาก
ตัวนี้มันจะออกรสส้มอย่างเดียว
คะ
คัน
กินแล้วคัน
ค่ะ
ร่างกายพี่ถ้าไม่เป็นโรคประจำตัวก็คือเขากำลังขับสารพิษสารพิษมาจากไหนบ้างอย่างเช่นพี่ทานผักผลไม้หมูกระทะอะไรที่เรากินเข้าไปแล้วเราไม่รู้ตัวมันคือสารเคมีที่เข้าสู่ร่างกายอันนี้เขาจะขับออกผ่านทางผิวหนังมันก็จะคันวูบว่าไม่ต้องตกใจ
แพ้เข็มปืนไม่แพ้นะเข็มสี่แพ้เลย หน้ามัน
ใช่ใช่
บวม ก็เลยเอาตัวนี้ไปให้มันไปหาหมอแล้วไปฉีดยาแก้อะไรทุกอย่างแล้วไม่หาย
เคยไปลองให้น้องคนหนึ่งนะเขาปกติเนี่ยนะ เขาแดงที่จมูกที่หู
เอาตัวยูมิโกไปให้
นั่นแหละค่ะ
ตัวนี้ดีขึ้น
เขาบอกว่าจุกที่อกเขา
อันนี้เพื่อน
ถามพี่ว่าเขาจะตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายต้องถามเขาก่อนว่าถ้าเกิดเจอเคสอย่างนี้นะคะให้ถามก่อนเลยว่า
อันนี้ราคา
ถามว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าโรคประจำตัวนะคะถ้าไม่เป็นแสดงว่าถ้าเขาจุกบริเวณช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่อง
แต่ถ้า
กรดไหลย้อนหรือ
ตรงเนี้ยหายใจไม่ออก
หายใจไม่ออกด้วยกรดไหลย้อนเขาเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าอาจจะแบบทานข้าวไม่ตรงเวลาแล้วเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเขาไม่รู้ตัวหรือบางคนเป็นโรคหัวใจอะไรเงี้ยเขาจะไปกระทุ้งพิษเพราะตัวนี้มันจะไปกระทุ้งไอ้ตรงที่มันเสื่อมร่างกายเราเจ็บปวดตรงไหนบางทีเราไม่รู้อย่างเช่นที่บอกว่าไม่เป็นอะไรเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะข้างหลังอาจจะมีปัญหากินไปร้อนหลังปุ๊บแสดงว่าตรงนั้นพี่เป็นปัญหาแล้วเขาสแกนอยู่ เนี่ยค่ะ
แล้ว คันที่คอจุดเดียวนะ
ขยุ่มขยุ่ม
ตรงคอ
พี่เป็นไทรอยด์หรือเปล่าคะไม่มีปัญหาอะไรก็แสดงว่าร่างกายตรงนั้นเรามีปัญหาถ้าเกิดรู้สึกว่าร้อนตรงไหนเป็นพิเศษแสดงว่าตรงนั้นร่างกายเรามีปัญหาอยู่อาจจะ เซลล์เสื่อมหรือว่าเลือดอุดตันตรงนั้นมันก็จะสแกนถ้ากินแล้วมันเคลียร์ร่างกายอะค่ะมันไม่มีปัญหาอะไรถ้ากินแล้วร้อนวูบวาบ แล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวหมดเวลานะคะเปลี่ยนเป็นตัวต่อไปเลย
ตัวนี้นะคะ
ใครในนี้ขับถ่ายยากบ้างคะ 2-3 วันถ่ายครั้งอาทิตย์ละครั้งเนี่ยมีไหมคะมีใครไหม ถ่ายยากไหม น้องถ่ายยากใช่ไหมคะ <laughs> มองหน้ากันก็คือบางทีบางคนบอกว่าฉันถ่ายทุกวันไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่หารู้ไหมว่าบางทีค่ะร่างกายเราอาจจะสะสมนะคะอุจจาระที่ตกค้างในลำไส้นะคะสะสมมากขึ้นมากขึ้นไม่รู้ตัวกลายเป็นมะเร็งลำไส้เดือดร้อนมากเลยนะคะถ้าอย่างนั้น อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าดีท็อกของเราสามารถช่วยยังไง น้ำเปรียบเสมือนอาหารที่เรากินเข้าไปในร่างกายนะคะ
อันนี้เป็นไขมันของเรา
ไขมันนี่ก็เหมือนเรากินของทอดของมันหมูกระทะอะไรก็ตามอะค่ะที่เป็นของมันๆแล้วมันจะอยู่ในร่างกายเราแบบนี้บางคนก็สะสมนะคะเป็นไขมันหน้าท้องมั่งโน่นนี่นั่นมั่งอะไรนะคะเหมือนหนูนี่แหละค่ะ แต่หนูกินประจำนะคะหนูจะเคลียร์ลำไส้ของหนูตลอดเพราะว่าชอบกินหมูกระทะหยุดไม่ได้ก็จะต้องกินดีท็อกไปด้วยให้ลำไส้เราสะอาดนะคะ แล้วเมื่อตัวนี้นะคะสกัดจากผักผลไม้นะคะ ที่มีกากใยทำให้ลำไส้บีบตัวและขับถ่ายดีขึ้น เมื่อเราทานดีท็อกเข้าไปเขาช่วยดักจับไขมันยังไงนะคะเดี๋ยวดูกันปึ๊บ นี่นี่นี่
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะเขาจะจับไขมันของเรานะคะ ปึ๊บปึ๊บหลุดแล้วร่วงแล้วนี่เป็นไงคะ
มันก็จะอืดออกมานะคะ
มันเหมือนอะไรคะทุกคนมันเหมือนอะไรคะ เหมือนอะไรเลยเนี่ย เหมือนอะไรของเราก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะ
นี่ทานเข้าไปแล้วเขาก็จะดักจับไขมันที่ตกค้างอยู่ในร่างกายนะคะเคลียร์ออกมาให้เรา ลำไส้เราก็จะสะอาดขึ้นบางคนนะคะไม่ขับถ่ายนานๆอย่างเงี้ยเป็นสิวนะคะอารมณ์หงุดหงิดงุ่นง่าน หน้าตาหมองคล้ำนะคะต้อง เคลียร์ลำไส้บ้างนะคะนี่
กินหมูกระทะทอดหมูสามชั้นกินอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่นี่ไงเป็นไงคะ เขาก็จะดักจับไขมันที่เรากินเข้าไปอุ้ยเยอะ เยอะเข้าไปอันนี้ก็อึก้อนใหญ่หน่อย
แล้วได้ช่วยลดน้ำหนักให้ด้วยนะคะทำให้เบาเนื้อเบาตัวได้
พอเนื้อเบาตัวขึ้น แนะนำว่าให้ทานสำหรับวันที่ไม่ได้ออกไปไหน
ไหมคะ
นะคะอย่างเช่นพรุ่งนี้หยุดก็ทานเพราะว่าถ้าเราออกไปปูดป้าข้างนอกเนี่ยบางคนธาตุเบาเนาะหลายครั้งมันก็จะมีปัญหานะคะเขาจะเคลียร์ลำไส้บางคนแบบ อะไรนะคะ
กินแล้วรู้เลย มันอาจจะถ่ายบ่อยอะค่ะ
ให้แนะนำทานก่อนนอนเรากินอาหารตอน 5-6 โมงเย็นแล้วประมาณ 2 ทุ่มปุ๊บทานชงละลายน้ำทานตอนเช้ามาก็จะเคลียร์ลำไส้เรา
อย่าง
โล่ง
ที่ไขมันเขาเยอะดี
ต้อง ดีท็อก
ค่ะ
ล้างไขมันนะคะ
ขับถ่ายวันละ3 รอบเหรอ
จะล้างไขมัน
ก็ควรกินสักครึ่งซองเคลียร์ลำไส้เราเพราะเราไม่รู้อย่างพี่ว่าอะไรมันตกค้างอยู่บ้างไงคะ
นะคะ
ลูกมันครับที่อาจารย์ต้องกิน
ใครไม่ชอบกินผักเงี้ยเด็กๆไม่ชอบกินผักเงี้ยโอ้ยขับถ่ายยาก
กินก็เนื้อเนาะเดี๋ยวก็ทอดจีนเดี๋ยวก็ทอดจีนอย่างเงี้ยผักกินนะเจ้า
อันนี้กินได้บ่อยไหม
กินได้บ่อยค่ะกินได้บ่อยบางคนกลัวว่ากินแล้วระบบขับถ่ายจะเสียหรือเปล่าไม่เสียค่ะตัวนี้เราเป็นสกัดจากผักผลไม้สกัดเข้มข้นนะ
อันตราย
มีกากใยก็คือกินแล้วไปช่วยเพิ่มกากใยในท้องของเราให้เราขับถ่ายดีขึ้นลำไส้บีบตัวดีขึ้น แต่ว่าหนูว่าไม่ควรทานทุกวันนะคะเพราะบางทีเพราะว่าเขากำลังเคลียร์ลำไส้อยู่ประมาณเว้นสักวันสองวันสองวันครั้งก็ได้ค่ะเคลียร์ลำไส้เราให้มันรู้สึกอันนั้นไม่งั้นจะต้อง เหนื่อยมานั่งทุกเช้าทุกวันเลยก็แบบบางคนธาตุเบาอย่างเงี้ย2-3 วันบางทียังอุจจาระอยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหา อ่ะหมดละ ก็ใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้เลยนะคะเกี่ยวกับสินค้าทุกตัวของเราเลยแล้วก็ในตัวชีตเนี่ยมันก็จะมีสินค้าแต่ละตัวให้ศึกษากันสำหรับคนที่ต้องการทำตลาดแล้วยังไม่รู้สินค้าจะพูดยังไงเอาตัวนี้ไปดูได้แต่ถ้าใครไม่สนใจก็เอาคืนได้นะคะไม่ผู้บริโภค
คิดว่าดูแล้วเอากลับไปพิจารณาที่บ้านได้
พิจารณาที่บ้านได้
ไปได้ใช่ไหม
เอาไปได้
เอาไปได้ค่ะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่มีเดี๋ยวให้ดูยูมิโก สมมุติว่าเมื่อเช้าทานยูมิโกไปแล้ว1ซองแล้วเผอิญตอนเย็นมีนัดนะคะไปกินหมูกระทะกับเพื่อนแล้วเขาจะดูแลเรายังไง นี่เห็นไหมคะ ทานหมูกระทะต่อปุ๊บแต่ยูมิโกยังดูแลเราอยู่เห็นไหมคะ เลือดเราสะอาดเหมือนเดิมเลยเห็นไหมเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะดูแลเราได้ทั้งวันเลยนะคะทานไป1ซองก็คือคุ้ม สำหรับใครที่สามีชอบกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยให้เขาทานตัวนี้ดีกว่านะคะกินแล้ว
อย่างยูมิโกนี่เราจะทานไปแล้วมันจะร้อนวูบๆบ้าๆบางคนไม่ชอบนะคะ
ใช่
เอาตัวนี้แทนก็ได้ค่ะ
10 เซียน
ตัวสิบเซียนซีซันนอนของเรานะคะ
ใช่แนะนำให้คนกระทะน้องคันแล้วใช่ไหม
บางคนไม่ชอบเลยคันนี้ค่ะ
รู้แบบ น้องหน้าแดงนะน้องหน้าแดงถ้าบางคนกินแล้วอาการเยอะแล้วรำคาญทานน้ำตามแก้วหนึ่ง
ทานแล้ว
มันจะช่วยเจือจางความเข้มข้นของตัวอาหารเสริมยูมิโกให้มันจะคันน้อยลงมันจะดีขึ้น
อันนี้ขนาดแก้วเล็กๆก็ได้เนาะ
ใช
อันนี้น้องเขากินที่บ้านนี่ปะโทซองหนึ่ง
่ อยากเกาอย่าไปเกานะคะเอาลูบๆพอ
ทุกเช้า ตื่นมานะ เอาตัวนี้ก่อนล้างสารพิษก่อนเลย
เดี๋ยวไปเกาปุ๊บเล็บเรานะพอเราหายร้อนหายคันเป็นแผลเลยนะบางคนนะเกามันเลยเพลินอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะลูบๆพอ
แต่ถ้าเรากินต่อเนื่องมันมาคันละมันจะแดงร้อนอย่างเดียว
ได้กระดูกทับเส้นได้ค่ะ ชาปลายมือปลายเท้าอย่างเงี้ยได้โรคเสื่อม
เพราะว่าเรากินใหม่อยู่ ฮะ อันนี้แล้วแต่เนาะค่ะเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็ได้
เช้า 1เย็น 1 ก็ได้ก่อนนอนก็ได้กินได้ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าเรามีตังอะเยอะอะมีตังเยอะอย่างเงี้ยอยากจะกินวันละ 2-3 ซองได้ไม่
มันคันมันอย่าง
พ่อหนูกินวันละ4ซองอะก็บอกว่าเช้า2เย็น2ถึงหาย
ตื่นเช้ามาเอาตัวนี้ก่อนเลยหนึ่งซองจะละลายน้ำธรรมดาไม่ต้องน้ำเย็นนะเจ้า
ใช่ค่ะเขากิน น้ำอุณหภูมิปกติ น้ำร้อนก็อย่านะคะบางคนผสมน้ำร้อนอย่างเงี้ยโอ้โหเดือดมันจะเดือดมากเลยนะคะกินน้ำร้อนนะบางทีบางคนเดือดแบบโอ้โหหน้าแดงอย่างเงี้ยไม่ควรกินกับน้ำร้อนนะ
ตัวนี้เมื่อเช้าได้นะ
ได้ค่ะก่อนไปทำงานก่อนเข้าสวนทานได้เลยตัวนี้ทำงานกระปี้กระเป๋าทั้งวันแน่นอนค่ะ
ได้ค่ะ บางทีเราใส่ขวดเล็กๆก็ได้ใส่น้ำครึ่งนึงเขย่าเขย่าติดรถไปเลยดื่มไปเลยค่ะ
ใช่ ติดรถไปเลยเอาไปดื่ม
ค่ะแล้วก็ทำงานอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วก่อนขับสารพิษให้เรียบร้อยแล้วก็เราก็ทานอย่างอื่นได้เลย
เผื่อหมดแรง ใช่ค่ะ
เป็นกาแฟเป็นอะไรทานได้เลยค่ะ
แห้งเหล้าเนี่ยตอนกลางคืนโอตอนเช้าต้องไปเรียนต้องไป ทำงานเงี้ยรู้สึกไม่อยากจะลุกตัวนี้ช่วยได้
หรือว่าเราลืมอย่างเงี้ยก่อนนอนได้หนึ่งซองค่ะ แล้วมันจะไม่เพลียด้วยทำให้เราสดชื่นด้วยตัวนี้ค่ะ
ใช่ อย่างหนูนอนดึกมานอนดึกนอนตี 3ตี 4อย่างเงี้ย
ไม่เพลีย
ไม่เพลียค่ะกระปรี้กระเปร่าทั้งวันเพราะว่าเราทานทุกวันตอนเช้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแนะนำเป็นตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวรีเมอร์อันนี้ก็คือทุกวันนี้ เราอยู่กับโทรศัพท์ หน้าจอมือถือคอมพิวเตอร์บางคนมีหลานติดเกม ลูกติดเกมอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาช่วยในเรื่องของโรคสายตาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้อนะคะต้อหินต้อกระจก สายตาพร่ามัว ตาสู้แสงไม่ได้ ตัวนี้เขาเป็นลูทีนเข้มข้นนะคะ ช่วยได้แล้วก็ป้องกันสำหรับคนที่เล่นมือถือเยอะๆค่ะ แสงสีฟ้าจากหน้าจอทำลายประสาทตาอยู่ทุกวันโดยเราไม่รู้ตัว บางคนเด็กบางคนเนี่ยใส่แว่นหนาเตอะเลยนะคะ เพราะว่าโดนทำร้ายจากแสงหน้าจอนะคะ ตัวนี้สามารถกินให้ลูกหลานกินป้องกันโรคสายตาต่างๆได้นะคะ
สำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวแอลโลค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ
เปลี่ยนฐานแล้ว
จากภายในสู่ภายนอกนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
ฟูลูฟิต
ปวดประจำเดือนอย่างนี้ค่ะทำให้อกฟูดูฟิตด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ
ลดปัญหาประจำเดือน
สำหรับภายในของผู้หญิงนะคะค่ะ
ก็ถ้ามีปัญหาอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากซื้อสินค้าตอนเที่ยงนะคะ สามารถสอบถามสินค้าได้ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมาก